วัวก็ยังไม่ได้จูงเข้าเด้อรอผู้เชี่ยวชาญ
เออ สวัสดีค่ะ มาถึงแล้วนะคะ
อืม
เราจะมาช่วยกันขน
โอ้อันนี้ออกลูกแล้วนี่
ฝรั่งออกลูกแล้ว
นี่ต้นนี้น่ะ
ธิดาบ้านเฮาได้นี่
อ๋อ
ธิดาบ้านเฮาบ่
โอ้โห
ธิดาบ้านเฮาธิดาบ้านบ้าน
โตแล้วเนี่ย
เอามีแม่นธิดาพันธุ์เนาะ
อ้าวเหรอ เอ้า จริงบอก
เจอแดงเจอมันแดง
อ๋อมันธิดาดอนนำบ่
ธิดาเจอแดงบ้านเฮานะ
บอก บอกซีดาดอนบอก
ธิดาดอนธิดาแดงนะ
แก้เชือกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปย้าย วัวก่อนเนาะ ปิดประตูก่อน เดี๋ยวฝนตก โอ้พระอาทิตย์จะ รับขอบฟ้าแล้ว เอ้า จำปา โอ้จำปาดีใจ ดีใจแม่มา แม่ยังไม่ได้เข้าบ้าน อ๋อถือไฟรอแล้ว อยากเข้าบ้านแล้ว มานี่ก่อน มานี่ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง มานี่ก่อนนะ มานี่ก่อนนะ กินหญ้าให้อิ่มก่อน เอาไปกินหญ้าก่อน เดี๋ยวรอย่ามาก่อน เราไปกินหญ้าก่อน กินหญ้าก่อน เดี๋ยวมาทางนี้ โอ้ย เราขึ้นมากินหญ้าข้างบน แม่งเยอะ มัดมันไว้ก่อน เร็ว วิ่งวิ่งวิ่ง รับอยู่บ่มืด
เอาลงแม่
ถ้าเดี๋ยวมารับไหมเฮ้ย ถ้าเดี๋ยวมารับไหม ถ้าเดี๋ยวมาหับไหม นี่เรายืนเท่านี้ก็มาหับสองคน
ดึงดู
ดึงไปบอก เอาที่ละแผ่นเนาะ
แยกไว้ แยกไว้เขาเจ้า เอา
อืมเป็นคู่ก็ได้
เดี๋ยวจะไปยกขึ้นเทิงดิ
ฮะ
เอายกวางใต้
วางวาง
ว่างว่าง
นี่วางกระมูมันอยู่ใต้กอไผ่ฮะ
ไปมามามาคู่คู่คู่
ถอย เออถอยมาลงนี่
เออเออเออ
เออตายตีตี
แยกไว้
เอามา
ตะปูแล้วค่อยเฮ็ดได้เฮ็ดนะ
เอาเอาเอา เอาเอา
ไม้ยาวไม้
ไม่ยาว ไม่ยาวก็ไม่ยาวไม่สั้นก็ไม่สั้น
ภายในเห็นอยู่บ่ เห็นอยู่
เออเห็นอยู่
เออ
หนึ่งสองสาม
พวก
แยกไว้ต่างหาก
อันนี้ต่างหาก
วางลงเลยเอาเอาเอา
เออหนึ่ง
ถือรถถือรถ
แม่ดาตะปู
เอา
วางลงนี่ละลงพื้นนี่มันนอกกองให้
มีไหม อันนั้นมัน
หนึ่งสองสาม หนึ่งสาม หนึ่งสอง
นี่นี่นี่หมู
เขาห้ามมาเบิ่งอย่างนี้นะบอก
ไม่ได้มีผู้ใดมาได้
ช้าง เขาคือว่านิดว่าช้างเขาละห้ามมาเบิ่ง
ก็เห็นแต่เจ้าหันแล้วว่าว่าเขาเอาราคา ที่เว้าแค่นั้น
เออ แล้วราคาหกพันแล้วว่าช้างเขาละห้ามมาเบิ่งตอนแรกมันว่านะ
ก็เห็นมีไผมาป้ากับเขา ย่างไปคือโทรศัพท์ไปคือโทรศัพท์อ่างไป บ่ได้ วางตะปูตะปู
แยกไว้ว่า มันขนาดมันเนี่ย
หนึ่ง อันนี้แปร
ไปของคุณ
อืม
มันบ่แม่นตัวคุณบอกว่า
แต่
ยาว
ไอ้ตัวสั้นตัว
ผมพอ
หลังไม่ดาบ สั้น
ตัวถูตัวเป็นน้ำประดา อืมมา แต่มา
สีหนัว
แล้วเว้าแล้วภาษาเว้าน้ำตัวตัวละไม้นะ
หนึ่งสองสาม
ลุงลุงเสือน่ะละไปน้ำ ลุงเสือน่ะไปน้ำ สู แล้วภาษาน่ะละมาเฝ้าหน้าน้ำสู คนที่ไปเฝ้าหน้าน้ำเจ้า
โอ้ยลืมบอกเลย
อืม ไม้ไอ้เธอนี่มีสูตรอายุเลยเนาะ
รูปได้เลยมันโป๊ะไม่กี่นะ
ไอ้เงี้ยเก่าเอง
ฮะ
ไอ้เงี้ยเก่า
เพิ่นเจ้ามาเอ็ดอีกบ่
เนี่ย
บ่ ว่าไหม
ไอ้
ไม่มาเฮ็ดใหม่
ใบที่มันกินในงาน ไม่ไม่ ที่มันกิน
หกร้อยแล้วนะคะ
หมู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  หมูเจ้าไหม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
หมูหมู ชื่ออยู่บอกว่าหมู หมูหมู